เท่าไหร่เนี่ยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
เป็นหลังคาอาการอาหารเอาแล้วกันว่าแต่งรถหมด
รายการอาหาร
ก็คือแต่งรถหมด
มีเท่าไหร่รถแดกหมด สวัสดีครับผม Mr. Ja นะครับวันนี้จะพามาดู prop การกางเต็นท์นะครับของเฮียอ่ำนะครับ เฮียอ่ำคุยเซอร์กางเต็นท์ยังไงให้ได้ 300,000 บาทนะครับ prop 300,000 บาท ไปชมกันเปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียดมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้าอ่ำนะครับ
วันนี้มาสัมภาษณ์อ๋ำ
โอ้โห
แลนด์ครูเซอร์หน่อย
น้าอ่ำขอทราบ concept หน่อยว่ามันเป็นมายังไงเนี่ยแบบถึงต้องจัด prop แน่นขนาดนี้ครับ
ก็อยากเอารถมาถ่ายรูปร่วมกับธรรมชาติที่มันมีอยู่ไง คือรถเราทำมาแล้วก็อยากจะมาหาธรรมชาติแล้ว รถเรามันปรุงแต่งไง แต่ว่าเรา
แต่ว่าเรามาเข้ากับธรรมชาติที่มันมีอยู่ใช่ไหมน้าอ่ำ
ธรรมชาติที่มีอยู่
อันนี้เป็นโตต้าอะไรครับคุณอ๋ำ
Land Cruiser ไง Land Cruiser ไง
โตต้าแลนด์ครูเซอร์ตัวรุ่นเขาเรียกรุ่นอะไรครับ
อ๋อ รุ่นไหนรุ่นไหนน้าอ่ำ
VDJ 79
VDJ79
เครื่องอะไรครับเครื่องตัวนี้เครื่อง V8 หรือ V6
V8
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 4,600 ซี
4,600 ซีซี
แรงไหมน้าอ่ำแรงไหม
มันแรงเหรอผมว่ามันก็แรงระดับของมันนะ
แต่ไม่มีคนนั่งข้างใช่ไหมน้าอ่ำ
มันของมันเยอะ
อ๋อของมันเยอะอะ
เอามาไม่ได้เกะกะ
ของมันเยอะ <laughs> แล้วไอ้ Traveling Outback นี่คืออะไรนะอ่ำ
ท่องเที่ยวในแบบถิ่นทุรกันดารอะไรเงี้ย
แต่รถคันนี้เขามีคอนเซปต์ด้วยนะเขาแต่งตามหนังสือนะครับ น้าอ่ำแนะนำอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็นี่ไงหนังสือมันมีหน้าของมันอยู่แล้วไง ไม่เสือกไม่ได้หัวหรอกเพราะว่าหนังสือเหมือนหนังสือเรียนอ่ะ อย่างเงี้ย
Traveling Outback ก็คือความหมายของ Traveling Outback มันคืออะไรนะน้าอ่ำ
ก็ติดสติ๊กเกอร์ก็คือ ท่องเที่ยวในถิ่นทุรกันดารก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละผมว่านี่มันก็ทุรกันดารนิดนึงอะนะ
อ่ำคุยเซอร์นี่คือชื่อน้าอ่ำแล้วก็ 1970 ปีจอ
ปีเกิด แล้วผมปีจอไง ผมปีจอก็เป็นรูปหมา
เป็นรูปหมา ทุกอย่างมีความหมายหมด
มีความหมายหมดที่ทำมา
มาจากบูอาร์ตสติกเกอร์ใช่ไหมฮะ
<laughs>
บูอาร์ตเต็นท์มันเป็นยังไงนะอ่ำมันเท่าไหร่เนี่ยซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
เป็นหลังคา 36,000
36,000โอ้โหเป็นของอะไรนะอ่ำ
ALB ไง ไม่ได้โฆษณาเขาหรอกแต่ว่ารถมันใส่
ARB เหรอ
ALB มาทั้งหมดแล้วเต็นท์มันก็เลยต้อง ALB เลย
อ๋อ
จริงๆไม่ได้อยาก ALB หรอกมันก็แพงมันบังคับมันใส่อย่างอื่นมันเดี๋ยวมันขัดมันไม่เข้าเซ็ตไม่ได้
มันบังคับอะนะ มันไม่ได้
ตัว
กระบะลอยอ่ะ
กระบะลอยเป็นไง
รถซื้อมาเนี่ยถอดกระบะทิ้งไปทำเตียงนอน
ใช่เพราะกระบะมัน
อ๋อใส่กระบะลอย
กลัวว่าของเดิมมันเสียไง เพรา
ซื้อกระบะลอยใส่แม่งเลย
แล้วกระบะลอยนี่ซื้อมาเท่าไหร่คุณอามครับ
ะ 50,000 เนี่ย
อ๋อ 50,000
50,000นะเอาลองบวกราคาดูนะผมบอกว่า 300,000 เนี่ยกางเต็นท์อ่ะ
แล้วเต็นท์นี่นะฮะเต็นท์นี่
เต็นท์นี่ยังไง
หมื่นกว่าบาทไม่รู้หมื่นเท่าไหร่ไม่ได้ดูใบตอนนั้น
อ่า
13,000ได้ไหมครับประมาณ
น่าจะใกล้เคียงนะ
โอเคแล้ว option พวกเนี้ยฮะ
บูอาร์ตทำครับ
<laughs> บูอาร์ตทำ
อ๋อบูอาร์ตเหรอ
บูอาร์ตทำอะไร
นะเก่งบูอาร์ตนะเก่ง
เก่งบูอาร์ตใช่ไหมครับ
เก่งบูอาร์ต
บูอาร์ต
อ๋อครับ
<laughs> แล้วรถคันนี้ได้มายังไงนะอ่ำ
ซื้อต่อออกมา
อ่า
ราคาเป็นไงฮะราคา
รา
ก็นำเข้าใหม่นะก็3,200,000
คาคันนี้ 3,200,000 นะ
ยังไม่รวมของแต่งนะ
3,200,000
3,200,000 นะ
ของแต่งนะ
อ๋อไม่รวมของแต่ง3,200,000ก็รวบรวมก็ขาย
อ่า
<laughs>
75ไป
ขาย75ไป
75ขายไปเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าไปบอก
75ขายไปเท่าไหร่ครับคุณ
ขาย 73ขาย73 ขาย
ขาย 73ไปแล้วครับ
เออ
45 47ขายหมด
อ๋อ
อ๋อรถสามคันแรกรถคันเดียวนะฮะ
สาม
รถตู้อีกคันอีก
มี 73
รถสี่คัน
5
75
45
แล้วก็45หน้าหนู
อ่า
แล้วรถตู้อีกคันหนึ่ง
รถตู้อีกคันหนึ่ง4คันยังไม่พอคันหนึ่งเลยเนี่ย
อ๋อครับ
อ๋อ
ขนาดรถ
73ขายไปเท่าไหร่ครับ
อย่าบอกเลยอาย
<laughs>
เดี๋ยวนี่ไง
อืม
ก็ดูอาการอาหารเอาแล้วกันว่าแต่งรถหมด
รายการอาหาร
ก็คือแต่งรถหมด
มีเท่าไหร่รถแดกหมด
รถแดงหมด
<laughs> เรามาดูกันนะว่ารถ3.2 ล้านเนี่ยทำไมมันแพงอะไร
มันแพงอันนี้วะ
มันแพงอะไรนักหนา
แม่งเครื่องนี่ไงโอ้โหเครื่อง
อ๋อ
V8 ใช่ไหม
อ๋อเครื่อง V8 4,700ใช่ไหมนาม
4,600จริงๆ 500เท่าไหร่
หก อ๋อ
พิเศษ
Common Rail
ฮะ
Common Rail เทอร์โบอินเตอร์ น้ำ
โอ้ภายในอย่าถ่ายรกแต่ว่ามันไม่มี option เลยมันเป็นรถใช้งานอย่างนี้แหละ
เฮ้อ แต่รถคันนี้ยังขาดเบาะนั่งด้านซ้ายใช่ไหม
ของมันเต็มอยู่
อ๋อไม่มีคนนั่งใช่ไหม
ไปดู
น้ามจะลงเบอร์ติดต่อไว้เปล่าเผื่อมีคนมาอยากมานั่งนะ
โอ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องเหรอ
กูจะหมดมากกว่านี้หมดมากกว่านี้
<laughs>
เดี๋ยวนี้ข้าววัดยังไม่พอกินเลยคราวนี้
คืออะไรนะครับน้าอ่ำอันนี้
ถามนาม
แต่ awning
มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไงกันแตะ กันสาดก็เรียกกันสาดหรือกันแดดก็ไม่รู้
กันแดด อ๋อ
ของยี่ห้ออะไรเอ่ย
ป
ยี่ห้ออะไรจ๊ะ
เออปลาเอามาจากไหนอ่ะน้าอ่ำปลา
ย่อ ARB อีกอ่ะ ฟ้าซื้อที่ในงานตรงอะไรนะชัยปราการอ่ะที่ร้านของจีนอ่ะไอ้ของญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ น่ารักมากเลย
อะไรนะ
และนี่นะครับก็คือน้าอ่ำ กางเต็นท์ยังไงให้ได้300,000 กว่าบาทนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับ
ไม่เก็บฮะ
prop ของคันนี้นะฮะ
อ๋อนอนเหรอ
prop แน่นมากเป็นการกาง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเก็บ
เก็บทันไม่ได้รีบออกกัน
เต็นท์ที่ prop แน่นมากนะครับผมชอบมาก
ชั่วโมง
อ๋อ
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณน้าอ่ำมากนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
ก็เก็บโมง บ้านอวบฮวบ
บ้านอวบพวบ
บ้าน อุมฮวมไม่เหรอ
อวบฮวบ อวบฮวม
ว่า
บ้านอุอวมฮะ
บ้านอะไรนะ
โรงเรียนบ้านอวบฮวมมั้ง อวบฮวม
โรงเรียน อวบพวม
บ้านอวบฮวมนะครับ อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมสาระดีๆ
สามเงาตากครับ
นะครับ
อ้าวลืมนี่เปล่า
ก็อย่าลืมฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ขอนอนเลยใช่ไหม
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพราะว่าผมนอน
<laughs>